สำหรับใครอยากซื้อเสื้อผมสามารถเข้าลิงก์กลุ่มของผมใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมซื้อเสื้อผมกันด้วยนะ
ซื้อเสื้อกูด้วย
เฮ้ย พี่กระชา
What เฮ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเคที Gaming GH นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Fishing Simulator นะฮะก็หลังจากคลิปที่ผมมาสอนหาเบ็ดไฟแล้วก็ไปทำเหี้ยก็ไม่รู้นะครับ ก็เรากลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็ <coughs> มันไม่มีเกมมาอัดแล้วครับไม่ชมจริงๆนะไม่มีเหี้ยอัดเลยแล้วกูก็ขี้เกียจด้วยไปติด เกมมาแล้วก็ Star Wars Battlefront นะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นกับคุณซันนะครับ ที่จู่ก็เข้ามานะครับ ที่ผมกำลังอัดคลิปคนเดียวแล้วก็มีโนเนมเข้ามาซะด้วยนะท่านผู้ชมแม่ ทำไมช่วงอัดคลิปคนเข้ามาบ่อยจังเลยนะ
มันอาจจะไม่ใช่โนเนมมันอาจจะมังก็ได้นะ
ว่าง
ไม่ไหว
อยู่ก็มาเอง <coughs> ก็
โอ้โห
ตอนนี้เกมมีการรับรองภาษาไทยแล้วครับผู้ชมก็ดูดีอย่างเฟี้ยวอะครับ ก็มันไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่หรอก
รอตั้งนานแล้วเปล่าวะ
ต่อ
เออ
<coughs> ช่างเถอะ
แต่ก็แค่ภาษาไทยอยู่ดี
ก็เดี๋ยว เราไปเล่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมก็
รอด้วย
เชสเค ภาษาไทย มึงแปลไม่หมดทุกอย่างไอเวน โอ้โห นี่ไงท่านผู้ชมเบ็ดไฟที่ผมเคยมีดูดิโอ้โหยังหล่อเฟี้ยวอะครับ
ดูเบ็ดกู
ไหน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 
โอ้
The fuck?
พี่บอม
What is that?
กินน้ำผึ้งไหม
อุ้ยอร่อยอ่ะน่าเด็ก
กูสมเพศตัวเองเหรอมิดแม่
สมเพชตัวเอง ก็
ตกปลา
นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะฮะจะเห็นว่าพวกเรานั้นโอ้โหแบบไม่ได้พัฒนาเฮียจากคลิปที่แล้วครับเพราะเลิกเล่นเลย
มัน double XP
หลังจากดูคลิปมันก็เลิกเล่นเลยนะครับ
แล้วประมาณ1
ก็
ปี2 ปี
ปีสองปีแล้วนะ
แต่บ้างพี่บอมแต่บ้างแตะเข้ามาแล้วก็ออกเลย
กู พี่ ก็นะครับมีกล่องด้วย เปิดได้ปะ
ไม่สุ่มแล้ว
อ๋อไม่
เงินเหลือ140,000อ่ะก็
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเรือก่อนให้พี่กันกับพี่บอมขึ้นได้
เล่นไงวะอันนี้กล่อง1,000เพชรนี่กล่อง1,000ก็กล่อง5,000ไปเลยบ้านกูด้วยเหลือ9,000เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ครับ
ได้เลยเนี่ยเบ็ดตกปลา Uncommon Prime Tree Lot
อ๋อต้นไม้ฟาร์ม
เอาใหม่เหลือ4,000ละเหลือ4,000ละ เฮ้ยมีลิงด้วยเอาลิงโดดเอา ผีลิงลิงผี
ของมั่งของมั่ง สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง1,500 1,500 ตามมาตามมาพี่บอม
<coughs> กูว่ายังไงเบ็ดไฟพี่ว่ายังไงเบ็ดไฟก็ดีกว่าวะ
ตรงนี้1,500พี่บอม1,500
1,500เปิดดู
ดีสุดที่ใช้เงิน ที่เหลือเพชรหมดเลย
เต่าอะไรเนี่ย Common Turtle
มันเพิ่มอัตราในการฮุก speed หรือไม่ก็อย่างอื่นนะพี่บอม
สุ่มเพิ่มดีกว่า
ผมมั่งมีกี่ตัว
เฮ้ย Rare Orc Turtle โอ้โห
สอง
สุ่มปุ๊บได้เต่าตัวใหม่นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
ลองใช้ซะแล้ว
อืม
ได้เต่าหายากอ่ะยิเต้ใช้กับขายใช้ดิ
พี่ซันตามมังมาเดี๋ยวพาไปพาเวลเราพี่บอม
ไปเลย
ต้องไปเกาะมังกร
เออว่ะ มัง
ฮะ
พี่ลืมพี่ลืมไปเลย14,000พี่ว่าในสมัยก่อนพี่น่าจะมีเป้าหมายอะไรวะ พี่ว่าพี่ลืมไปแล้วว่าพี่มีเป้าหมายอะไร
พี่เดินเนี่ยมันไม่มีเป้าหมายไอ้เหี้ยอะไรแล้วมีเงิน140,000อะ
<laughs>
นี่ไง
มัง
จะพาไปฮะ
พี่รู้ละทำไมพี่เก็บเงิน14,000เพื่อซื้ออะไร
เรืออะไรวะ
ซื้อเรือ
เรือลำไหน
ไม่รู้ พี่ว่าจะซื้อเรือว่ะ
พี่ซันตกปลาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตอนพี่บอมเข้าเซิร์ฟมังไปอะเรือออก
เอาเอา
อ๋อ พี่จะซื้อเรือที่โหดที่สุดในเกมสมัยก่อนคือ 25,700 เรือยอส
อ๋อเรือยอชต์มังเนี้ย
โอ้จบแล้วกูเอาเงินไปถลุงหมดแล้ว
พี่บอมขึ้นเรือมังก็ได้นะเพิ่มโชคด้วยแถ
เฮ้ยจริงเหรอ
มเพิ่มเรือเนี่ยเรือใบทอง
เฮ้ย let's go อุ้ย
ถ่ายไปรับพี่บอม
อ๋อมันเรื่องปกติดีกว่าที่เวลาดำน้ำมันไอ้นี่เวลาโดดน้ำมันจะมีแอนิเมชั่น
เฮ้ยเฮ้ยป้า
อ้าวเกมนี้น้ำไม่มีคลื่นเหรอ ฮะมัง
นี่แหละแต่คลื่นมันเบาลงพี่บอม
อ๋อทำไมอ่ะ
โอ้ เรือคว่ำได้อะดีปะล่ะ
มันเขียนว่าคนพบสปีชีส์ใหม่ตลอดทั้งที่มันก็เป็นปลา ตัวเดิม
มันมีขนาดด้วยนะพี่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ปานกลาง
อ๋อสมัยก่อนไม่มีไงเข้าใจว่า
ที่ใหม่อือฮึ
<coughs> เฮ้ยลองซันโดนดิกจากเรือนะมาอย่าลืมนะ
พี่บอมก็โดนเหมือนกันนะ
เฮ้ย นัดกูดเดี๋ยวกูโดนฉลามไม่เอา
ไอ้ เกาะลาวานี่ต้องเวลเท่าไหร่นะเวล10ป่ะพี่บอม
ไม่รู้ ปลาลาวาตกที่ฟาร์มชั้นดีเลย อะไรเนี่ย เยี่ยมคุณ
ได้
จับได้ธรรมดาปลาโลเลียมอะไรไม่รู้เนี่ย
ไปโลลิ
วิไอสัตว์แบบแล้ว ไวยังวะไอสัตว์
4เวลแล้วมัน double XP พี่บอมตอนเนี้ย
อ๋อ
double XP ให้
กิน
กระเป๋าเต็มมันเต็มหรือยังวะครบหกช่องเลยมันเต็มเลยใช่ไหมเออแล้ว
วาร์ปกลับได้ปะ
ดูด้านล่างอะพี่
วาร์ปกลับไปขายได้ปะ
ดูช่องมันจะมีเล
ว่ามันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว
ขด้านล่างอะ บอมเต็มยัง
เต็มอะไรอ่ะ
กระเป๋าอะ
อ่ะยังเลย
กดตัว G ดู
พี่ยังไม่ได้ตกสักตัวเลย
เอ้ยกดตัว F ตัว F ตัว F ดูตัว
พี่
F
รู้แล้วพี่ตกยังไม่ได้สักตัวเลย
อ้าว
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน กลับเลยกลับเลยกลับเลย ขับเลยกลับเลยขับเลยกลับเลย เฮ้ยเสียงถอยยังมี
มันมีเรือ
เอ้ยเสียงถอยเรือเท่ว่ะ
มันมีเรือที่เร็วที่สุดในเกมเลย
เยี่ยมมากคุณจับได้ไม่ธรรมดาป่าเทวดา
จะเร็วที่สุดในเกมนั่นแหละแต่เป็นเรือแบบ เรือสำหรับเร็วอย่างเดียวอ่ะ
เอ็งคิดว่านี่เอ็งขับรถบัสหรือไงวะปีบปีบปีบเนี่ย
สุกาสุกาปี
นี่ขายน้ำหมดเลย
ชัวร์ Sell everything
293โอ้โห กูจน
ได้มา 98
โอ้ยเดินไม่ได้มั้ง
ค่าเหลือเกิน เฮ้ย
กดรีตัว
เอ้าต้องรีตัว
เกมมันบักเกมบัก
โอ้ยดีเกินเกมเอื้อ เฮ้ยไอ้มัง
อืม
เกมนี้เขาเอ็กเกมใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ฉลามเหรอ
ฉลามฉลาม
เฮ้ยฉลามมา
เดี๋ยวไปช่วยพี่บอม
ไป นี่โอ้กู
โอ้ยโอ้ย
เทพกูเทพกูเทพ
อู้
เออ
มาดิ
เออเอาแทงเข้าไปรัวแทงรัวๆมึงคุยอะไรฉลามกระจอก
200มาดิ เออมาสิเออ
เอาวะเอาวะเอาวะ
กระจอก
เอาวะ
กระจอกเฮ้ย
เออมา
กระจอก
เฮ้ยไม่ใช่ฉลามดักหน้าโอสี่ตัวมา
ไม่ใช่ฉลามพี่บอมวานมันจะคาด
ไม่ใช่ของพี่เป็นฉลาม
ถามเหรอ
สี่ตัวเลยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปช่วยขับมาหามั้งพี่บอม้
เอ ย
บนโลก
กูช่วยแล้วได้แล้ว
เกาะแห่งเงาแล้วอะไรวะเนี่ยกูแทงฉลามไปเรื่อยได้ EXP
เลย
นี่แน่ อีแน่
เก็บของเก็บของ
ถอยอย่างไวเลย
นี่แน่ นี่แน่อ้าวว้าวชิบหายละ
เรือพายที่เร็ว
ตก
พี่บอมอยู่ไหนขับมาหามั้งพี่บอมขับมา
นี่แน่ นี่แน่ตายหนึ่งตัว นี่แน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่แน่
มาแล้วอยู่ไหน
นี่แน่ไอ้ยอย่าเรียกกูอู้อู้อุ้ยได้แล้ว
ฉลาม
อะไรอ่ะ Epic Ship
อันนี้ ฉลาม
Fire it to claim teaser
โอ้
<laughs> เอาพังไปเหี้ย
ย
พี่ซันเจอกันพี่ โชคดีนะ
เออ บังมาสันตาย
เออเอ้ย
เออ
ถังขยะยังรอดถังขยะยังรอด
มารับหน่อย
กลายเป็นก้อนเนื้อ
ถังขยะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตถังขยะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
ลองมารับหน่อย
ไม่รู้พี่สู้ฉลาม
ก็เนี่ยอยู่ที่ฉลาม
<laughs> ตาย ไอ้เหี้ยโดนแดกต่อหน้าเลย ตายฉลาม
แต่กูไม่ใช่สิ่งมี
ใคร
พี่บอมพี่บอม
ชีวิต
เออ
นี่ไง พี่ลากมาให้มาพี่ลากมาให้พี่ใจดี
พี่บอมพี่บอม
<laughs> พี่ลากมาให้พี่ใจดี พี่ใจดีเลยนะเว้ยโคตรใจดีอ่ะ
ตาม มาตามมา
เฮ้ยเรือเรือเรือก้อย
เอาพี่บอม
เออแหละไล่มังไปซะ
บอมทำไมเต่ามึงยังอยู่บนเกาะวะนักเก็ต
ไม่รู้ เต่าหายแล้ว
พี่บอมพี่บอม
มังเรือกูพังมังอย่าให้ฉลามเข้าใกล้มัง
พี่บอม เรื่องนะ
มาไอ้มังรู้ไหมถ้ากูจะฉลามกัดทีนึงเรือกูแตก ไม่เอาไม่อยากให้เรือแตก เออหมดแล้วฉลามหมดแล้วรีบกลับเกาะก่อน โอ้มังพี่รอดแล้วอ่ะดูดิพี่เก่งเกิน
เอ็งชั่ว
พี่ซันเราไปล่อฉลามให้พี่บอมดีกว่า ไหม
ไม่
นี่เรือลำเนี้ย
ไม่ไม่แต่ว่า ยังไงไอ้พี่ก็ช่วยซันไม่ได้แล้วเพราะว่า ซันมันอยู่กลางดงฉลาม3-4ตัวเลยไม่มังคิดดูแล้วกัน
ล่อฉลาม ฉลามฉลามฉลาม
ตกปลาไปด้วยดีกว่าอืม
You found new species โอ้ยขึ้นไปสิครับเอา สมัยก่อนพี่เล่นเกมนี้ภาพเต็มไม่ได้นะ คอมกาก คอมไก่เกินเล่นเกมพี่นี่ภาพเต็มเลยเนี่ย
ก่อนมันยังเล่นได้เลยนะ
คอมพี่มันไก่เอาไง
New species
คอมพี่มันเถ่าแล้วอะ
อัพคอมมาเท่าไหร่วะบอม
แน่นอน <coughs> 2-3 หมื่นเนาะ เอาเดินไม่ได้แย่ว่าราคารำคาญแล้วนะ
ฟังได้นะพี่บอม
โอ้
เอ้าพี่บอมเรือเป็นไรอ่ะเลือดเหลือน้อยจุงเบย
<laughs> โดนตัวอะไรสักอย่างมันงาบเรือ
ไปขอขายก่อนด้วย
อ้าวเรือพังเฉยเอ้า
ซันสงคราม
พี่ลองไปเกาะใหม่ที่พี่ปลดล็อกเลยว่ะเกาะแห่งเงา
อืมงง
อัพอะไรก็ได้อัพพุกสปีดอ่ะ
เขาเออ
หรือก็เลี้ยววิ่งสปีด
เอ้ามัน fast travel ได้เหรอ
อ่ะฮะ
เอาปะโท ขับเรือมาต้องนานโง่เท่นะ
โอ้ได้ปลานีโม่
สูงแบบสูงฮาราสูงใช่ไหมล่ะ คืนนี้ฉันก็จะตกแต่งบ้านฉันต้องการวางหัวฉลาม2อันไว้เหนือหัวเตียงคุณคิดว่ายังไงฉันจะจ่าย5อายับมณีให้กับหัวฉลามแต่ละอัน
อ้าวพลาดพลาด
แน่นอน นี่รับ quest มาก่อนแต่ยังไม่ทำหรอก
มันคือปลาอะไร
เงา
นะ
ไอ้นีโม่
ไหนฉลามเห็นมีเลย
เชื่อไม่ได้
อยากล่าฉลามอยากหาหัวฉลาม
เฮ้ย ชนชนชนเรือมันชนเรือมัน ชนเรือมัน
ไป เอาเลยจบเลยจบเอา
พี่ซันมีบาเรียกันปะ
ไม่มี ยังไม่มี
มี
ไกล
เฮ้ยเฮ้ย
อู้
โอ้ยฉลามขาวเอ้ย ผ่านมาเป็นจะแก่ละ
เยอะไปหมดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มาดิมาดิโอ้กูแรง
ขวางขวางมัน
เฮ้ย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 
เรือขวาง
โอ้
เดียว นิดเดียว
ไอ้บ้าคิดด้วยมา
เรือจะพังแล้วพี่ซัน
เออ
ฟ้า มันไม่ใช่ปลาสามตัว
<laughs> มีฉลามขาวด้วยตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยอุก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 
ตายตายชั่ว
พี่ซันเราเสีย
อุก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 
เฮ้ยเสียแล้วเหรอ
เอ้ยจะ รอดจะรอดแล้วจะรอดเออ โอ้
ไอ้เอาไปขายหน่อย
พี่อีแล้วเหรอ
ไปขายหน่อย
เลยฉลามขาฉลามธรรมดา
พี่ซัน
โห ดีนะอัปเกรดเรือมา
พี่
เว้ย
พี่ซันหนึ่ง
แปด
พี่ซันเห็นด้านหลังว่า
โอ้โหเละเป็นขี้ ไอ้ยังมัน
ว้าวกูไป
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
เป็นไรอ่ะ เรือเป็นไรอ่ะ
ตายใจชั่ว
มันเยอะมากเว้ยบัง
ยับไหมเหรอเรือจะยับไหมเหรอ
อย่างนี้ต้องซื้อเรือใหม่ เรือเองมันถึกมั้งเดี๋ยวฉลามไม่ต้องได้ต้องหวานหรอก
ถึกมากเลยตอนเนี้ยเรือ
ดำน้ำได้ใช่ไหมหาระบาดนะ
ได้ได้แต่ระวังฉลามกัดตูด
พูดซะน่ากลัวเลย
<laughs>
ดำลงไป
จับลงไป
ว่า
เฮ้ยขอสมบัติหน่อยอยากเห็น
เอาสมบัติมาให้ข้า
เฮ้ยอยากลองอยากเห็น
เออ
กันจริงกัน
2,000 years later.
อู้
โดนข้ามโดนข้าม
พี่บอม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 ตามเรามาไปเร็วไปเร็วพี่บอมเจอกันนะเจอกันแล้วพี่บอม
กูขึ้นแล้วกูขึ้น แล้ว
ไปเร็วไปเร็วพี่ซันพี่ซันตายเหรอ
กูโดนคนเหลือเด้อ
กูรอดกูรอด พี่อยู่ก้นบึ้งของทะเล พี่อยู่ส่วนลึกสุดของทะเลพี่รอดอี
เฮ้ย
พี่รอดบังพี่รอด
พี่บอมแล้วเวลาพี่บอมขึ้นเรือ
<coughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
พี่บอมมีสองตัวแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกพี่รอดเชื่อพี่เปล่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตก
เฮ้ยเชื่อใจตัวพี่หน่อยดิ ปรมาจารย์เลยเลยแล้วเรามันเป็นเรือใช่ไหม
เรือใช่เป็น
อ๋อ น่าสนใจเลย พี่รอดเชื่อพี่เปล่า
เออ
ผิดทางซันเราสวนกระแส
เออไปดิ
เราจะหาสมบัติเรือเราจะหาเรือเจอได้ยังไงวะเนี่ย
เรือข้างหน้าเรือข้างหน้ามั้งน่าจะ
เรือข้างหน้า
ไม่แล้วหน้านี้กูเคยว่าผ่านแล้วมั้ง
ใช่
ไอ้ซัน
ฮะ
มังหาย
เรือข้างหน้ายังไม่หา
เอ้ยหลอกหลอก
เรือวะ
มา
แม่ มีสิ่งไม่มีชีวิตอยู่ด้วยอะ
ลาวาสองตัว เฮ้ยเจอเลยโอ้โห สโกยเดสกา
กดเช็คกดเช็ค
ลง ไปแล้ว กล่องสุดท้ายต้องเป็นของข้า
ของกู
ต้องเป็นของ
อย่ามังอย่านะ อีมองเมือง
เนอเนอ
โอเคครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวต้อง เรื่อง
ก็ถ้าใครชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคือกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆนะครับก็
ระยอง
goodbye see you see you again นะครับ goodbye นะครับ
ดูเสียงมันดิ
ไม่มาครับท่านผู้ชม
เสียบเสียบเสียบบ๊ายบายครับ